จ้า
ค่ะพ่อ
วันนี้เป็นบุญของลูกเด้อ
ค่ะ
พ่อให้บุญเด้อลูก
ค่ะหนูรับบุญค่ะพ่อ
แล้วก็ตั้งบุญตามที่ลูกอยากตั้งซะ
ค่ะ พูดได้เลยใช่ไหมคะพ่อ
จ้า เคยไหมเนี่ย
ค่ะ <laughs>
<laughs> เอาฝึก
ก็ไม่รู้จะพูดผิดพูดถูกค่ะพ่อแต่ว่าก็อยากตั้งบุญไว้อย่างนี้นะคะพ่อ
เออนะ ว่า
ค่ะ ข้าพเจ้านางสาวนวธิดาน้อยฉิมขอระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งค่ะ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้ ขอแผ่บุญให้กับเทวดาที่อยู่กับตัวของข้าพเจ้าแล้วก็เทวดาที่อยู่ที่บ้าน แล้วก็เทวดาที่อยู่กับเด็กๆที่มาเรียนค่ะแล้วก็เทวดาที่ปกปักรักษา คุ้มครองผู้ปกครองของเด็กๆที่มาเรียนค่ะเทวดาที่อยู่ที่ลมจักร ทั้งหมดเลยให้มารับบุญนี้กับข้าพเจ้าด้วยแล้วก็ จะได้ช่วยให้ พาเด็กๆมาเรียนกันเยอะๆแล้วก็ขอแผ่บุญให้เทวดาที่อยู่ใกล้ๆร้านค้ารวมถึงพวก สัมภเวสีที่อยู่แถวแถว ร้านค้า ที่ข้าพเจ้าขายเส้นหมี่ไก่ฉีกอะค่ะเป็นอีกธุรกิจที่อยู่หน้าเซเว่นข้างศูนย์ค่ะของข้าพเจ้าขอให้เจริญด้วยโภคทรัพย์แล้วก็ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองดีขึ้นในทุกๆวันทุกเวลาเลยค่ะ แล้วก็ให้ข้าพเจ้าแล้วก็คนในครอบครัวสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีแต่ความสุขสมหวังในทุกๆเรื่องเลยค่ะพ่อ
จ้า พ่อให้
ค่ะ
บุญลูกเด้อ
ค่ะรับบุญค่ะ
แล้วก็ ลูกต้องจ่ายบุญบ่อยๆเด้อลูกเด้อ
ค่ะพ่อค่ะ
<coughs> ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงบันดาลบุญที่ข้าพเจ้าได้สร้างมาบารมีที่ได้สร้างมา
ค่ะ
ทั้งหมดให้เป็นของเอื้อย
ค่ะ
นวธิดาน้อยฉิมเป็นบุตร
ค่ะ ค่ะ
บุญธรรมของข้าพเจ้า รับบุญนะลูกเด้อ
ค่ะ ค่ะรับบุญค่ะ
แล้วลูกก็จ่ายเรื่อยๆนะลูกเด้อ
ค่ะพ่อค่ะ
จ้า เดี๋ยวพ่อจะพูดเรื่องอื่นครับชาวคณะต่อไป
ค่ะ ค่ะพ่อค่ะ
เอาทุกคน ฟังด้วยเพื่อให้เกิดภาวะการบุญการกุศลให้มากขึ้น พวกเราเรียนรู้ และ ฝึกหัดตนเองตามหลักฐานที่มีในพระไตรปิฎก เป็นหลักฐานที่แน่นอนทำให้ชีวิตของพวกสัตว์โลกทั้งหลายทั้งมนุษย์และเทพและเปรต มีการเปลี่ยนแปลงแม้แต่สัตว์ในนรกบางกลุ่ม ฉะนั้นพวกเราเห็นอยู่พวกเรารู้อยู่หลักฐานมีอยู่ เราต้องทำการเกี่ยวข้องให้ถูกต้อง ทุกๆคน หากไม่เกี่ยวข้องภัยพิบัติเกิดขึ้นเขาจะช่วยเราไม่ได้หากเราไม่ให้กำลังบุญแก่เทพทั้งหลายเมื่อเกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหวน้ำท่วมไฟไหม้ลมพายุพัดเขาจะไม่มีกำลังจัดการ แต่ที่เราอยู่นี่เราไม่เคยเจอ มาตั้งแต่เราอยู่ที่นี่มา แต่รอบๆนี้เจออยู่บ่อยๆ ฉะนั้นเราอยากให้ทุกคนทำอยากให้ทุกคนเรียนรู้ดำเนินการให้เราเกี่ยวข้องกับชาวทิพย์ทุกกลุ่ม ดังมีในอาตานาติยสูตรและจัดการตามรัตนสูตรและจัดการตาม ปาตลิคามิยสูตรจัดการตามอหิสูตรและเมตตาสูตร และ พวกเรา รู้อยู่ว่ามีเทวดามีเปรต และมีเทวดาชั้นอาภัพอับวาสนาต้องแบ่งอาชีพทำการทำงาน และดำรงชีวิตอยู่แบ่งเวลาทำงานเลี้ยงชีพตนเอง มีอยู่เทวดาที่เรียกว่าเป็นผู้เที่ยวรับจ้างเลี้ยงชีพมีอยู่ พวกเราจงทำการเลี้ยงดูพวกนี้แล้วเขาจะทำงานช่วยเรา ให้ทุกคนเข้าใจและเรียนรู้อ่านดูในพระไตรปิฎกขัดข้องตรงไหนถามมา เราจะแจ้งทุกคนให้รู้ ว่าวิธีการต้องทำยังไง เอาหวังว่าคงเข้าใจ พอให้บุญเด้อเอื้อยเด้อ
ค่ะพ่อรับบุญค่ะ
จ้า
ค่ะ
มีคำถามค่ะพ่อ
ว่า
เดี๋ยวนะคะ จากคุณวิไลเลืองพะเนาค่ะ สักครู่นะคะ ขออนุญาตถามครับ พระโพธิสัตว์ที่ยังเกิดเป็นสัตว์ เขาผสมพันธุ์กันเองอยู่ไหม เช่น แม่หมาผสมกับลูกตัวเองที่เป็นหมาหนุ่ม ยินดีในบุญบารมีครับ
มีทั้งพ่อหมาเอาลูกหมามีทั้งแม่หมาเอาลูกหมา มีทั้งเอาลูกเอาหลานกันและกันเป็นธรรมดาของหมู่สัตว์ แต่เขาจะมีความรู้กว่าผู้อื่น โดยการที่เขาจะไม่ทำการเบียดเบียนสัตว์ ไม่ใช่นักล่าแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ล่า จนอดตาย ถ้าหากจำเป็นต้องล่าเพื่อชีวิตเพื่อเลี้ยงชีพโพธิสัตว์ก็ทำ แต่โพธิสัตว์จะไม่ใช่นักล่าโดยสันดาน เพียงแค่จำเป็นหาเลี้ยงชีพก็ทำมีแค่นั้นเด้อ ส่วนกับลูกกับหลานนี่สามารถสร้างลูกสร้างหลาน ก็อย่าว่าแต่หมาเลย พระจักรพรรดิ พระราชา หากลูกหลานของตนเอง จะมีบุญบารมีเป็นคู่ครองกันกับพระราชานั้นลูกตนเองก็ตาม ก็ต้องรับ มันขึ้นอยู่กับกรรมเกี่ยวเนื่อง ไม่ใช่ว่าเป็นบุตรแล้วเป็นละเป็นธิดาแล้วจะเป็นสามีกับบิดาเป็นภรรยากับบิดาไม่ได้ ฉะนั้นต้องเข้าใจหลักธรรมชาติให้ได้ ว่า ความผูกพันที่เกี่ยวกันผ่านมามันไม่เกี่ยวกับโลกตั้งธรรมเนียมประเพณี มันเกี่ยวกับธรรมชาติที่หมุนเวียนกันมาเป็นหลักการที่ ไม่สามารถจะมีใครไปบังคับได้ ต้องทำตามดำเนินตามปฏิบัติตาม เว้นแต่จะยึดข้อวัดอันสูงส่งก็อย่าว่าแต่เสพกามธรรมดาเลยแม้แต่ปล่อยอสุจิด้วยตัวเองก็ไม่ควร เอา คงเข้าใจมีอีกไหม
ค่ะ จากคุณธนากรจันทพันธ์ค่ะ ขอถามอาจารย์ครับ หากเราคิดการจ่ายบุญนั้นจะไปถึงชาวทิพย์ อยากให้เขาส่งสัญญาณมาจะทำอย่างไรครับ
เขาก็คงอยากส่งนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่จะส่งได้ง่ายๆคนไม่มีการสร้างมานานไม่มีการสามารถรับรู้ได้ก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้แต่บางคนเราสอนมาไม่ทันพอ10 ปีไม่ถึง5 ปีด้วยซ้ำ สัมผัสได้แล้ว รู้เลยว่าเขามาทำอะไรต่อทำอะไร แล้วก็เล่าตื่นเต้นให้เราฟัง <laughs> เล่าด้วยขนลุกด้วยตื่นเต้นด้วยดีใจด้วยเลย เอา พวกเราก็ ทำมีอีกไหม
หมดคำถามแล้วค่ะ พ่อจะเล่าเรื่องลูกแพนด้าไหมคะ
อ๋อแพนด้าได้ลูกออกมากับ ปีโป้5 ตัว เป็นสาวล้วน แต้มครบ แต่เป็นสาว เขาจะมาเป็นเมียพ่อเขาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แต่เขาก็มีพี่ชาย มีน้านาอาอา ก็มีเท่มีดาว มีธรรมราช แต่ก็คงจะไม่ให้ เขาเรียกอะไรหมางอกเต็มวัดหรอก เอา แม่หนึ่งก็เอาสักชุดหนึ่ง แล้วก็ทำหมันไว้ คือไม่ให้มีซะเลยไม่ได้ เพราะ หากเราไปเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองแล้วบุตรสืบสกุลไม่มีแล้วยุ่ง ก็ให้มีไว้บ้างแต่ไม่ใช่มีแบบ มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองอย่างว่านั้นก็ไม่เอาเอาพอดีพอดี เอา ยังไงก็ลูกพระโพธิสัตว์ไม่ต้องห่วงหรอกว่ามีหรือไม่มีเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่แล้วมันเกิดกับใครก็ตามมันเป็นลูกเราพ่อเราแม่เราเกี่ยวข้องกันอยู่ ไม่เป็นไรแก้ไขกันไปตามที่ควรจะแก้ เอาวันนี้ขอให้บุญไปถึงเอื้อยเด้อ เอื้อยก็คือลูกสาวที่จดทะเบียนเป็นบุตรบุญธรรม ชื่อนวธิดาน้อยฉิมภรรยาของแชมป์